สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้จะมารีวิวเป็น Isuzu All New D-Max นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5Z นะครับผมเครื่องยนต์ 2,500 cc ตัว Z VGS นะครับผมมาในรูปโฉมของรุ่นปี 2013 นะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี 2014 นะครับผมราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับผมราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับผม รุ่นนี้ก็จะมาในรูปโฉมของก่อนที่จะเป็นรุ่น Super Daylight นะครับนั่นก็คือ ออกในปี 2014 นะครับอันนี้เป็นโฉมปี 2013 อยู่ก็ได้กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Super Daylight ก็จะเป็นระบบไฟ Daylight นะครับที่ปีมันใหม่กว่านี้ คันนี้นะครับผมเป็นสีเทาเข้มนะครับถ้าเรียกกันภาษาชาวบ้านก็คือเป็นเทาเขียวเป็นสีหายากนะครับผมเป็นรุ่นที่สีหายากเพราะปกติทั่วไปก็จะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็สีบอลเงินธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับผม ล้อแม็กนะครับเดี๋ยวดูกันใกล้ๆล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็ก TE 37นะครับผมเป็นล้อแม็ก TE 37เป็นล้อ SUV นะครับผมถ้าเรียกกันง่ายๆคือเป็นล้อแบบ SUV นะครับขอบ18นิ้วสีดำหยอดแดงนะครับผมยางปี 2021 นะครับผมยางใหม่เลยนี่ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่1ชุดนะครับ โอเคแล้วก็ดูซุ้มล้อด้านในนะครับผมซุ้มล้อด้านในก็ เดิมนะครับผมมีชิ้นส่วนอันไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับทางเราก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็เช็คระยะให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เลี่ยมๆเลยนะครับคุณลูกค้าสามารถดูได้ทุกมุมทุกจุด นะครับ โอเคมาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างก็ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ตรงมุมกระจก ก็จะเป็นตัว Hi-Lander นะครับตัวนี้เป็นแคป Hi-Lander Hi-Lander คือเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะครับผมก็มีบันไดข้างนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับผมมือเปิดจะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับแล้วก็มี ตัวกันรอยตรงรุ่นของ D-Max นะครับติดตั้งมาเรียบร้อย โอเค แล้วก็มาดู ดีไซน์นะครับผมด้านหลังก็คือชุดล้อนะครับผมเป็นชุดล้อที่ขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับทั้ง4ล้อนะครับผมแล้วเดี๋ยวแวะดูช่วงล่างไปด้วยเลยนะครับ ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นตัวถังนะครับผมแชสซีรถ แหนบแล้วก็ ท่อพักสังเกตได้ง่ายนะครับผมที่ท่อพักก็คือท่อเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะครับคุณลูกค้า โอเคครับผม แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังดีไซน์ ระบบไฟเบรกนะครับมันก็จะ ต่างจากตัว S ขึ้นมานะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Super Daylight นะครับที่ว่าเป็นตัวท็อปเป็นตัว L ตัว Z ขึ้นมาก็จะเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็น LED ในรูปแบบที่เขาดีไซน์ออกมานะครับ แต่เรื่องไฟท้ายไม่ใช่ปัญหานะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้รุ่นที่ใหม่กว่าก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็มือเปิดด้านหลังก็เป็นมือเปิดเงานะครับรุ่นนี้ก็จะยังไม่มีจอไม่มีกล้องนะครับแต่ว่าได้เป็นเครื่องยนต์ตัว ZVGS นะครับ ก็กรอบป้ายทะเบียนก็เป็นไทเทเนียมนะครับอันนี้ก็ยกให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม จะดูช่วงล่างกันบ้างช่วงล่างก็ช่วงล่างเดิมๆนะครับผมไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรนะครับยางอะไรก็ของเดิมที่ติดรถมาก็ยังอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ ลองดูกันนะครับสภาพสวยๆสภาพเดิมๆนะครับผม แล้วก็ดูตามขอบตามตะเข็บต่างๆนะครับผมก็ดูได้เลยนะครับว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้นะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็เหมือนกันเลยคุณลูกค้าครับ โอเคภายนอกก็ ประมาณนี้นะครับผมดีไซน์ก็คือประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมพอสมควร ก่อนที่จะดูด้านในนะครับเดี๋ยวแวะดูตะเข็บ ขอบกระบะซีลกาวนิดนึงนะครับอันนี้ก็คืออยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ All New นะครับผมแคปเปิดได้นะครับผมแคปเปิดได้นะครับ แต่ถ้าไอ้บางทีนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับบางทีเวลาทำไมประตูแคปถึงเปิดยากนะครับเพราะบางทีตัวล็อกตัวนี้มันกดค้างอยู่นะครับบางทีอาจจะทำให้เปิดยากถ้านั้นเราก็อาจจะช่วยดึงขึ้นมานิดนึงนะครับแคปก็จะเปิดง่ายๆนะครับรุ่นแคปเปิดจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับถ้ารถเป็นแคปเปิด โอเคก็เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องฝั่งนู้นแล้วกันนะครับลูกค้าก็ดูตามตะเข็บประตูตามอะไรต่างๆไปพลางๆก่อนนะครับผม ลองชมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องให้ฟังกันเลย เครื่องก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผมนี่สตาร์ทเครื่องแค่ แป๊บเดียวนะครับประมาณ10วิระบบแอร์เปิดแค่เบอร์2นะครับแล้วก็อันนี้เราปรับโหมดอยู่ให้ลงเท้าด้วยอะไรด้วยนะครับก็แอร์เนี่ยออกมาเย็นนะครับผมแอร์เนี่ยเย็นมากๆเลยคันนี้นะครับ น้ำยาแอร์นะครับผมอุณหภูมิความเย็นก็ปรับน่าจะประมาณ บ่ายโมงนะครับจะเรียกกันภาษาชาวบ้านประมาณนี้ นะครับ เกียร์นะครับผมระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์5 speed นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2005 ระบบเกียร์5 speed นะครับผมแล้วก็อันนี้ บล็อกถอดล้อเราก็แถมไปให้ด้วยนะครับแต่ว่าเราก็เอามาให้ในรถให้ลูกค้าเห็นก่อน นะครับผมเบาะ นะครับก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้
ดูข้างหลังนิดนึง
ด้านหลังนะครับด้านหลังก็เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมแล้วก็ส่วน ที่พิงด้านหลังก็ จะเป็นคล้ายๆเป็นผ้ากำมะหยี่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้
คือไม่มีร่องรอยการเปื้อนเลย
ใช่ครับผมก็คือเราทำความสะอาดให้ทุกจุดนะครับผมนี่ก็สามารถแขวนของได้อะไรได้นะครับ
ใหม่ๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้เรามีการสปาภายในด้วยไหมคะ
สปาภายในให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
คือแบบทำแบบดีเลยใช่ไหมคะ
แต่ว่า ต้องแจ้งนิดนึงนะครับเรื่องแผงประตูหรือว่าคอนโซลสำหรับ All New รุ่นนี้นะครับถึงเราจะลงแว็กขัดเงาอย่างดีแต่ว่ามันก็จะมองเหมือน สีมันจะด่างๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ด่างคือมันเป็นสีที่มาจากศูนย์ป้ายแดงนะครับตั้งแต่รถป้ายแดงมาเลยก็เป็นนะครับผมถึงเราจะลงน้ำยาแค่ไหน แผงประตูหรือว่าคอนโซลเนี่ยมันก็จะแลดูแห้งๆด่างๆนิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นดีไซน์ที่มาจากศูนย์ป้ายแดงนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นก็จะเป็นวิทยุแบบ2ดิน นะครับ แล้วก็มีเกะด้านบนเปิด ขึ้นมา แบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาได้เลย แบบนี้นะครับผม
จะใส่ของอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหน้านี้เรียบมาก
ใช่ครับผม
เงางามมากนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่
ก็คือรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็นรุ่นเปิดตัวทดลองเรื่องออปชันอยู่นะครับก็ Airbag นะครับยังไม่มีมาแต่ว่าเราจะได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ VGS นะครับอันนี้ก็เป็นที่ตรวจเช็คของทางเรานะครับ
เราตรวจเช็คอะไรให้หมดแล้วเนาะ
ยังไม่เป็นมาตรฐานนะครับพอดีเดี๋ยวก็สั่งพิมพ์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มี book service คู่มือนะครับผมอยู่ครบเลย แต่รู้สึกได้ว่าเนี่ยแอร์เนี่ยเย็นมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า
เย็นนะคะ สามารถเล่น DVD ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเชื่อมต่อวิทยุ CD แผ่น CD ได้แล้วก็เสียบสายเสียบ USB ได้ช่องนี้นะครับ
แต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะไปใช้ จอ Android ไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับผมก็สามารถไปเปลี่ยนจอ Android ที่ว่ามันตรงรุ่นแบบนี้ก็ได้นะครับเข้าร้านเขาก็จะมีวิธีการทำให้
ค่ะเพิ่งเคยเห็นว่ามีของ
นะครับ
Isuzu ตรงรุ่นก็มีนะคะสมัยนี้
ใช่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ คือเลขไมล์อยู่ที่ 137,400 กว่ากิโลนะครับ เช็คระยะ 10,000 โลจาก KR Smart Car ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม เข้าสู่ 10,000 โลนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับผมเลนข้าง ก็ปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวพับข้างไฟฟ้าก็ ซื้อเป็นตัว Z p e t i c นะครับผมก็คือว่าง่ายนะครับถ้ายิ่งเป็นรถมือสองนะครับ ยิ่งถ้าเป็นตัวท็อปราคาก็จะยิ่งถูกนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยราคามันก็จะขึ้นมาเบียดกับตัวท็อปทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าหาไปใช้งานแบบไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็กระจกอันนี้เป็นกระจกแต่งนะครับเป็นกระจกแต่งที่เจ้าของเดิมเขาติดตั้งมานะครับเราก็ยกให้ลูกค้าไปเลย นะครับ
สวยนะคะ เดี๋ยวดูด้านบนนิดนึงค่ะ
ด้านบนเพดานนะครับผมก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยรอยเจิมนิดๆหน่อยๆนะครับปกติ ธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ที่เหลือก็สะอาดสะอ้านนะครับ
กว้างนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวสูงด้วยนะคะ
ได้เป็นตัว Hi-Lander นะครับผมได้เป็นตัว Hi-Lander แล้วก็ราคาที่ไม่แพงนะครับ
เสียดายไม่ได้ออกไปขับให้ดูนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็อีกนิดนึงคือพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะ
อันนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับรุ่นนี้จะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตั้งแต่ป้ายแดงออกมาเลยนะครับ
ดีเลยเนาะ สภาพก็ดีนะคะ
ประมาณนี้ โดยรวมคือโอเคเลยนะครับผมสำหรับรุ่นปีประมาณนี้นะครับผมเลขไมล์ก็ประมาณนี้เองนะครับ
สวยมากเดี๋ยวไปดูทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกัน นะครับ สำหรับปี 13.14 นี้นะครับผมก็จะยังเป็นเครื่องยนต์ยูโร 3 อยู่นะครับผม เครื่องยนต์ยูโร 3 ก็กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ด้านบนนะครับรุ่นนี้คือแอร์แบ็กไม่มีมาแต่ว่าระบบเบรก ABS นะครับจะมีมานะครับผม Isuzu ก็คือเขาเหมือนเขาจะเป็นทดลองเรื่องออปชันนะครับบางคันก็ถ้ามีแอร์แบ็กมาระบบเบรก ABS ก็อาจจะยังไม่มีมานะครับ ขนาดรถบางทีเป็นปี 14 นะครับผม 2014 ที่เป็นตัว 4 ประตูตัว Z VGS เหมือนกันนะครับบางคันก็ มีจอมีกล้องนะครับมี Airbag แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งก็คือมีจอมีกล้องแต่ว่ายังไม่มี Airbag มามันก็ประมาณนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับผมอยู่ที่เดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิมแล้วก็เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่ง น็อตแก้มน็อตฝานะครับยังไม่แกะไม่ถอด ประมาณนี้นะครับ
ของเรามีตรวจสภาพให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมรถทุกคันก็เดี๋ยวต้องตรวจสภาพทุกคันนะครับบางคันก็ตรวจแล้วบางคันก็รอคิวเข้าตรวจอยู่นะครับ
คันนี้ก็คือเดิมสนิทเลยใช่ไหมคะ
เดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆเลยไม่หลอกลูกค้าแน่นอนนะครับ โอเคก็ เดี๋ยวดูด้านนู้นนะครับผมด้านนู้นก็จะมีระบบเบรก ABS นะครับอยู่ติดกับที่กรองอากาศ
ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมคะคันนี้
ออกได้ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับอยู่สุดเหนือล่องใต้นะครับผมโอนเงินมาจองแล้วเดี๋ยวเราก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับผมเป็น Isuzu All New D-Max 2.5Z VGS นะครับผม รถรุ่นปี 2013 จดทะเบียนใช้งานปี 2014 ราคาอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับได้เป็น cab Hi-Lander ล้อแม็กใหม่ยางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็คงจะมารีวิวกันเพียงเท่านี้แล้วก็ขอฝากเข้าไป กดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีอะไรมาให้ดูก็ติดตามไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ